อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเช้านี้นะคะแอดเมย์ก็ กลับมาบ้านแม่แล้วนะคะ ก็ แม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็มาพักนะคะ มาพักทำกายภาพนะคะที่บ้านนะคะ ก็ โอ้ย มาเมื่อวานนี้นะคะ กลับมาเมื่อวานฝนตกหนักนะคะ <laughs> อ่างทองก็ตกหนักแทบทุกวันนะคะ ช่วงบ่ายช่วงเย็นเช้านี้นะคะพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยนะคะ ขนาด6:30แล้วนะคะ อากาศฟ้าลัวนะคะ บรรยากาศฟ้าหลัวครึ้มตลอดเลยนะคะ ก็แอดเมย์ก็มาเดินนะคะ พาเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ ชมบรรยากาศดูนะคะ ต้นไม้ ชุ่มชื่นมากเลยนะคะ ได้ฝนนะคะ ก็ครึ้มทั้งวันนะคะ บรรยากาศเนาะ ก็ เดินนะคะ รีแลกซ์นะคะ สักหน่อยหนึ่งนะคะ ก่อนทำอาหารเช้านะคะ ตอนนี้ ก็ฟังเสียงนกเสียง <laughs> นกนะคะ นกเขานะคะจุกรูจุกรูจุกรูนะคะ ไปฟังเสียงนกเสียงไก่ ขันยามเช้ากันนะคะ ดูต้นไม้นะคะ ชุ่มชื่นมากเลยนะคะ ก็ได้ฝนนะคะ ดูนี่นะคะ <laughs> หยาดหยดน้ำฝนนะคะ เกาะกิ่งไม้อยู่เลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> แต่ก็ เมื่อวานโดนละอองฝนนะไอทั้งคืนเลยนะคะ จะไม่สบายเนาะแม่ก็ กวนนะคะ ก็ผัดเวรกันเฝ้าเลยนะคะ ต้องผัดเวรกันเฝ้าเลย เพราะว่า แกเดินอะไรเดินไม่ได้อะไรลุกแบบ ก็ต้องมา ทำกายภาพบำบัดกันนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมผ้า อะไรกันทั้งคืนแพมเพิร์สเนาะ แอดเมย์ก็ไม่ไหว เพราะว่าทำมาอยู่โรงพยาบาลหลายวันดูแลแม่จนช่วงคืนแล้วแกกวนมากกวนทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ได้นอนเลย แล้วก็ต้องตื่นเปลี่ยนแพมเพิร์สทุก2 ชั่วโมงก็เหมือนกับเราไม่ได้แทบจะไม่ได้นอนเลยทั้งวันทั้งคืนเนาะ กลางวันน้องกับพี่ไปเปลี่ยนพักหนึ่งก็ต้องกลับบ้านเย็น บ่ายๆเย็นก็กลับบ้านเนาะเมย์ก็นอนโรงพยาบาลกับแม่ทุกคืน แต่ช่วงวันนี้ก็ พอกลับมาบ้านก็เลยเหมือนเราเหมือนจะเป็นไข้มันปวดมันเมื่อยเมื่อคืนก็ ให้พี่กับน้องมันนอนเฝ้า เพราะว่าต้องนอนเฝ้าแกทั้งคืนเลยนะคะ แกจะเรียกทั้งคืน <coughs> เมย์ก็นอน ห้องติดกับห้องแม่แหละ ก็ เหมือนแบบ เหมือนก็เราไม่ได้พักผ่อนเลยเนาะ ก็ไม่ลืมกุญแจออกมานะคะเดี๋ยว ไม่ได้กุญแจออกมา ก็จะพาเดินรอบๆ อยู่โรงพยาบาลก็เดินไม่ได้เดินไปไหนเลยเพื่อนๆจ๋า <laughs> อยู่แต่บ้าน อยู่แต่ในห้องเนาะ อยู่แต่ในห้องคนป่วย เมื่อวานก่อนน้องบอกว่ามาตัด หน่อไม้นะคะ มาตัดหน่อไม้ไปต้มไว้อีกแล้วนะคะ มีอยู่แค่กี่ต้นนะคะ 2 ต้น มีอยู่2ต้นนะ แต่ไอ้นี่มากเลยนะคะ ก็ได้ทานหน่อเยอะเลยนะคะ ยังต้มอยู่ในหม้อ <laughs> อยู่ในตู้เย็นนะคะ น้องก็ต้มใส่ ถุงใส่กล่องแช่ในตู้เย็นไว้ ดูนี่ กิ่งมะขาม ร่วงนะคะ อากาศชื้นชื้นมากเลยช่วงนี้นะคะ บรรยากาศ ก็ ดอกไม้นะคะ วันนี้แอดเมย์คงไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องรีบ ลืมกุญแจขี้เกียจเข้าไปเอาในบ้านนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะพาเดินตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดินรีแลกซ์นะคะทำคลิปแป๊บเดียวเดี๋ยว ก็จะเข้าบ้านทำกับข้าวนี่กอไผ่นี่นะคะ อายุเท่า บ้านหลังนี้ พ่อแอดเมย์มาอยู่น่าจะโอ้โหหลายสิบปีมากเลยนะคะ ไม่รู้มันเป็นกอไผ่อะไร แต่ว่ามันไม่มีหน่อมีอะไรหรอกนะคะ เพราะว่า แต่ว่า ต้นลำต้นมันน่ะ เหมือนกับไปทำพวกไม้เท้าอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนเคยมาขอตัดไปนะคะ ด้านหลังก็นี่มากเลยรกนะคะ ไม่มีเวลาใบยอหน้า <laughs> แกงอ่อมใบยอหน้าแกง แต่ว่าช่วงหลังนี้เพี้ยมันลงนะคะ ต้นไม้ตายหมดเหมือนบ้านแอดเมย์เนี่ยลำต้นมันจะแบบ ลำต้นมันจะเป็นแบบไหนแอดเมย์ไม่รู้ว่าเขาเรียกกอไผ่อะไรนะคะเนี่ย ลำต้นมันจะเป็นแบบเนี้ยเห็นตอนนั้นเพื่อนเขามาขอ ถ้าต้นตรงๆเขาไปเอาตำมะพร้าวแต่อันนี้ต้นมันจะใหญ่มากแล้วนะคะเนี่ยเอ้ยไม้เท้าไม้เท้าค่ะ เขาขอไปทำไม้เท้าให้แม่เขา <laughs> ใบยอด้านหลังนี่ก็รกนะคะ หญ้า ยิ่งช่วงนี้ฝนตกนะคะ ต้นกล้วยก็ล้ม แล้วเป็นแบบเก่าแก่มากแล้วหลายปีนั้นแล้วเนาะต้นกล้วยตั้งแต่พ่อปลูกไว้ตอนนี้พ่อเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็ อาจจะต้องตัดทิ้งบ้างอะไรอย่างนี้นี่ก็ออกลูกแต่ลูกมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะก็ธรรมชาตินะคะ <laughs> มะละกอ ตามนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะรอบๆบริเวณบ้านและแอดเมย์นะคะ ต้นกะเพรางามมากนะคะกะเพรา กะเพราเยอะแล้วก็งามมากเลยนะคะ ขอผักสวนครัวนะคะผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ นี่บริเวณบ้านนี่ยังเดินไม่ทั่วนะคะตอนนี้ ก็อยู่แถวๆนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ยังดกไม่เท่าต้นอีกด้านหนึ่งนะคะต้นนี้น้องเพิ่งจะตัดไปนี่มีแตกหน่อมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยรอยน้องตัดไปหลายหน่อมากเลยนะคะ หน่อไม้โอ้ตรงนี้ก็ขึ้นอีกหน่อหนึ่งนะคะเนี่ย <laughs> นี่รอยน้องตัดไปหลายหน่อมากเลยนะคะโอ้แทงหน่อขึ้นหลายหน่อเลยเนี่ย <laughs> เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ ดกนะ เยอะนะคะก็ได้กินหน่อ โอเคอยู่นะคะตอนนี้ ก็ อันนี้เมย์ก็ ดูนะฟังเสียงไก่ขันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าแอดเมย์ก็ ขอเดินทำคลิปแค่ตรงนี้นะคะก็ขี้เกียจเดินกลับเข้าไปเอา กุญแจนะคะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ไปเดินชมบรรยากาศนะคะฟังเสียงนกนะคะเสียงไก่ขันยามเช้ากัน ตรงหน้าบ้านนี่นะคะ ก็ขอจบคลิปนะคะไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะฝากเพื่อนๆพี่น้องนะคะ ตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย